สำหรับการมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะทางสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือสคร.จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานขององค์กรรัฐวิสาหกิจรวมทั้งเป็นการส่งเสริมค่ะให้รัฐวิสาหกิจนั้นมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานเพื่อพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพและนำองค์กรสู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืนค่ะ
ใช่แล้วครับซึ่งอีกสักครู่นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์จะมาเป็นประธานในการมอบรางวัลให้แก่องค์กรรัฐวิสาหกิจต่างๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาติดตามรับชมพร้อมกันครับ
ค่ะ
ขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศพิธีมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี 2564 นะครับภายใต้แนวคิดก้าวสู่ยุควิถีใหม่ด้วยพลังรัฐวิสาหกิจไทยอย่างยั่งยืนซึ่งจัดขึ้นที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลครับ
โดยการจัดงานวันนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้มาตรการความปลอดภัยค่ะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเข้มงวดสูงสุดด้วยค่ะ
ใช่ครับและการมอบรางวัลในวันนี้นะครับมี 11 ประเภทรางวัลด้วยกันขณะนี้พร้อมแล้วสำหรับการมอบรางวัลต่างๆนะครับขอเชิญติดตามรับชมพร้อมกันครับ
รางวัลผู้นำองค์กรดีเด่นได้แก่ คุณสมพงษ์ปรีเปรมผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ รางวัลนี้ก็มอบให้แก่ผู้บริหารสูงสุดที่สามารถนำองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ สามารถผลักดันองค์กรให้บรรลุถึงวิสัยทัศน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะลำดับต่อไปนะคะ ประเภทที่ 5 เป็นรางวัลการเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใสดีเด่นได้แก่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ลำดับต่อไปประเภทที่ 6 เป็นรางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจดิจิทัล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ในประเภทที่ 6 นะคะ รางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจดิจิทัลนะคะ ก็ได้ไป 3 หน่วยงานด้วยกันค่ะ ส่วนประเภทที่ 7 นะคะ เป็นรางวัลการดำเนินงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดีเด่น CSR ได้แก่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ ประเภทที่ 8 รางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่นทางด้านนวัตกรรมได้แก่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ รางวัลความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาดีเด่นประเภทเชิดชูเกียรติการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับในการร่วมถ่ายภาพนะครับซึ่งต้องขอแสดงความยินดีกับทางรัฐวิสาหกิจนะครับที่ได้รับรางวัลทุกแห่งเลยนะฮะซึ่งปัจจุบันเรามีรัฐวิสาหกิจดำเนินการอยู่ 50 กว่าแห่งนะครับครอบคลุมทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานการคมนาคมการสื่อสารการเกษตรอุตสาหกรรมทรัพยากรธรรมชาติและพลังงานการเงินการธนาคารที่พักอาศัยอาหารและยาธุรกิจการค้าไปจนถึงการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะและก็นอกจากนี้นะคะทั้ง 11 ประเภทรางวัลที่มีการประกาศและมอบรางวัลไปค่ะเราขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกท่านแล้วก็ทุกองค์กรที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ